สวัสดีครับผม Peto yeah boi วันนี้ผมก็จะมารีวิวของที่มาจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นหุ่นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเข้าสู่โหมดรีวิวเลยครับ ไป โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่มาจากญี่ปุ่นนะครับ นี่ อันนี้มาจากญี่ปุ่น อันนี้ไม่ได้ซื้อที่ไทยนะครับ อันนี้นะครับนี่ก็คือเป็นเจ้าหญิงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เจ้าหญิงนางเงือกครับนี่เป็นเจ้าหญิงนางเงือกชื่อว่า Princess ชิราโฮชินะครับชิราโฮชิมาเนี่ยครับมันมาจากเรื่องวันพีซนะครับนี่วันพีซนะครับนี่ อันนี้เป็นสไตล์ป๊อปนะครับ เป็นสไตล์ป๊อปมีเขียนติดตรงนี้ ตัวนี้นี้เขาเนี่ยครับ บริษัทเมกาเฮาส์เป็นคนเอ้ยเป็นบริษัทที่ทำนะครับเมกาเฮาส์ตรงนี้ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเป็นของแท้หรือว่าของปลอม ก็ต้องดูที่ตรงแมวตัวนี้ครับ นี่เห็นไหมตัวแมวตัวนี้ แมวตัวนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าไม่มีแมวตัวนี้ก็คือของปลอมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแกะกล่องเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม อันนี้คือแกะออกมาเสร็จแล้วนะครับโอ้โหแกะยากมากเลยลวดเยอะมากเลยครับ นี่ นี่นะครับนี่ สวยไหมครับท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตให้ดูนะครับ ไป ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวของที่มาจากญี่ปุ่นนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ คลิปนี้จบแล้วนะครับ สวัสดีครับ